สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะปากกาวัดค่า TDS นะคะ ปากกาวัดค่าสารละลายรวมในน้ำนะคะ มาตรฐานของค่าสารละลายรวมในน้ำดื่มนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ พี พี เอ็ม นะคะ ตัวปากกานะคะก็จะมีนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแท่งเซ็นเซอร์นะคะสำหรับเอาไว้จุ่มในน้ำนะคะ แล้วก็ค่ามันก็จะออกมานะคะ วันนี้นะคะที่เราจะมาวัดให้ดูก็จะมี สาม ตัวอย่างนะคะ อันนี้อันแรกก็จะเป็นน้ำก๊อกนะคะ หรือน้ำประปานะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำที่ผ่านการกรองมาแล้วนะคะ แล้วอันนี้อันสุดท้ายก็จะเป็นน้ำจากขวดนะคะ ที่เราซื้อดื่มกันทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดให้ดูนะคะ น้ำตัวอย่างแรกก็คือน้ำประปานะคะ เดี๋ยวเราจุ่มลงไปเลยนะคะ ค่าที่ออกมาจะได้เท่าไหร่ เราต้องถือให้ค่านิ่งก่อนนะคะ ค่าที่ออกมานะคะ ก็จะเห็นว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะคะ หน่วยเป็น พี พี เอ็ม นะคะ จากนั้นนะคะเมื่อวัดเสร็จนะคะ แล้วก็จะทำการวัดอันต่อไปนะคะ เราก็จะล้างหัวโผบนะคะ ด้วยน้ำกลั่น หรือถ้าไม่มีน้ำกลั่นก็ใช้น้ำขวดที่ซื้อตามท้องตลาดได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ อันที่สองนะคะ เราจะทำการวัดนะคะ ของน้ำกรองนะคะ ที่ผ่านการกรองมาแล้วนะคะ เราจุ่มลงไปเลยนะคะ รอสักพักนะคะ ให้ค่านิ่งนะคะ อันนี้นะคะจะเห็นได้ว่านะคะ ค่าจะอยู่ที่ เก้าสิบ พี พี เอ็ม นะคะ ค่าจะลดลงมาเยอะเลยนะคะ จากเมื่อกี้นะคะ อันนี้นะคะ อันสุดท้ายนะคะ จะเป็นการวัดของน้ำขวดนะคะ อันนี้เราเทมาจากขวดนะคะ ที่เราซื้อกินทั่วไปเลยนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าค่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ ใส่ไปเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าค่าจะอยู่ที่ สาม พี พี เอ็ม เท่านั้นนะคะ ค่าจะสารละลายรวมจะน้อยมากเลยนะคะ ตัวนี้ เพราะน้ำดื่มที่ซื้อทั่วไปส่วนมากจะผ่านการกรองจากเครื่องกรอง อาร์ โอ นะคะ จะเห็นได้ว่านะคะปากกาตัวนี้นะคะ ใช้งานได้ง่ายมากๆ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ สามารถมีติดไว้ที่บ้านเรือนนะคะ หรือโรงน้ำดื่มทั่วไปได้เลยค่ะ เพราะปากกาตัวนี้นะคะ จะช่วยบอกให้เรารู้ได้ว่าควรเปลี่ยนไส้กรองได้หรือยังค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ ห้า ห้า สาม ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง หรือ แอดไลน์ แอท แอท ซี เอช อี เอ็ม ดับเบิลยู ซี ซี ได้เลยค่ะ